สวัสดีค่ะ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยเสนอรายการข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาประเทศไทยนะคะ ซึ่งวันนี้มีดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ ร่วมด้วยคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล ร่วมดำเนินรายการนะคะ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ ผู้นำคิมยืนยันสนับสนุนทุกการตัดสินใจของปูตินโดยไม่มีเงื่อนไข ยอดเสียชีวิตน้ำท่วมใหญ่ในลิเบียพุ่งเกิน หกพัน คน ไร้ที่อยู่อาศัยกว่า สามหมื่น คน รัฐบาลเศรษฐาหั่นภาษีน้ำมันดีเซล ฟรีวีซ่าชาวจีนหวังกระตุ้นเศรษฐกิจ ฝรั่งเศสสั่งระงับการขาย ไอโฟน สิบสอง เหตุปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเกินมาตรฐาน ไวรัสนิปาระบาดในอินเดียเสียชีวิตแล้ว สอง คน ตรวจหาเชื้ออีก เจ็ดร้อย คน ส่วนเสริมข่าววันนี้ตรวจสอบข่าวจีนออกโฆษณาชวนเชื่อกรณีชัยชนะของหัวเว่ยเหนือมาตรการลงโทษสหรัฐจริงหรือไม่ ก่อนส่งท้ายวันนี้
รักษ์ม้าน้ำกล่าวว่า
โรงแรมม้าน้ำ
เราได้เห็นถึงการสูญเสียประชากรม้าน้ำจำนวนมาก
หนทางอนุรักษ์สัตว์ใกล้สูญพันธุ์ในออสเตรเลีย
ซึ่งหมายความว่าเราจำเป็นต้องหาทางแก้ไขตั้งแต่ในตอนนี้เพื่อให้สัตว์ทะเลเหล่านี้
รอติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสดสายตรงจาก วีโอเอสดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ยังคงเกาะติดการพบกันของผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือกับผู้นำรัสเซียอยู่ใช่ไหมคะคุณนพรัตน์
ใช่ครับ โดยล่าสุดนะครับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้เข้าร่วมหารือกับผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือคิมจองอึนในวันพุธครับ ที่ศูนย์อวกาศวอสตอชนีคอสโมโดรมในภาคตะวันออกไกลของรัสเซียใกล้กับชายแดนจีนครับ ท่ามกลางการจับตามองของสหรัฐและเกาหลีใต้ คิมจองอึนยืนยันครับว่าตนสนับสนุนอย่างเต็มที่โดยไม่มีเงื่อนไขต่อทุกการตัดสินใจของประธานาธิบดีปูติน สืบเนื่องจากการก่อสงครามของรัสเซียในยูเครนครับ การพบกันครั้งนี้นะครับมีขึ้นในขณะที่มีการรายงานอ้างคำพูดของเจ้าหน้าที่รัฐบาลชาติตะวันตกที่ไม่ขอเปิดเผยตัวตนนะครับว่ารัสเซียหวังว่าจะได้รับกระสุนปืนใหญ่จากเกาหลีเหนือสำหรับการใช้ในการต่อสู้กับยูเครนขณะที่เกาหลีเหนือก็ต้องการเทคโนโลยีดาวเทียมและเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ตลอดจนความช่วยเหลือด้านอาหารจากรัสเซียเช่นกันครับ ประธานาธิบดีปูตินกล่าวกับผู้นำคิมในวันพุธด้วยนะครับว่าเราจำเป็นต้องหารือในประเด็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจและความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมรวมทั้งสถานการณ์ในภูมิภาคนี้ และเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ารัสเซียจะช่วยเกาหลีเหนือสร้างดาวเทียมหรือไม่ผู้นำรัสเซียก็ตอบว่านั่นคือเหตุผลที่เรามาที่นี่ครับและอ้างด้วยว่าผู้นำเกาหลีเหนือแสดงความสนใจอย่างยิ่งต่อวิศวกรรมด้านจรวดและพยายามพัฒนาเทคโนโลยีด้านอวกาศอ้างอิงจากสื่อของรัฐบาลรัสเซียนะครับ ทั้งนี้ในขณะที่ผู้นำคิมกำลังเยือนรัสเซียในวันพุธนะครับเกาหลีเหนือก็ยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้สองลูก ลอยไปตกในน่านน้ำฝั่งตะวันออกครับโดยกองทัพเกาหลีใต้ระบุว่าขีปนาวุธดังกล่าวถูกยิงออกมาจากบริเวณใกล้กรุงเปียงยางและลอยออกไปไกล หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับ ก่อนการเจรจาจะเกิดขึ้นนะครับ เจ้าหน้าที่เกาหลีใต้และสหรัฐกล่าวว่าจะจับตามองการพบกันของสองผู้นำอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในประเด็นว่าจะมีการทำข้อตกลงซื้อขายแลกเปลี่ยนอาวุธกันหรือไม่ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้กล่าวในวันพุธด้วยครับว่าความร่วมมือระหว่างรัสเซียและเกาหลีเหนือควรอยู่บนแนวทางของการสร้างสันติภาพและความรุ่งเรืองบนคาบสมุทรเกาหลี พร้อมไปกับการยึดมั่นตามมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติครับ ขณะที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแมทธิวมิลเลอร์กล่าวว่าเราจะจับตามองสิ่งที่เกิดขึ้นและจะไม่ลังเลในการใช้มาตรการใดๆหากจำเป็น นักวิเคราะห์หลายคนชี้ถึงท่าทีของจีนที่ค่อนข้างเงียบต่อการพบกันของสองผู้นำนี้นะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งเชื่อว่าจีนต้องการจะจัดการสถานการณ์นี้อย่างระมัดระวัง และไม่อยากถูกดึงเข้าสู่ข้อถกเถียงเรื่องการซื้อขายอาวุธระหว่างรัสเซียและเกาหลีเหนือนะครับคุณนิติการ
ค่ะ
จุงแดจินผู้อำนวยการสถาบันฮานพีซที่มหาวิทยาลัยฮาลาในเกาหลีใต้ชี้ว่าจีนไม่จำเป็นต้องประกาศจุดยืนของตนเองในการเยือนรัสเซียของผู้นำคิมในครั้งนี้ ซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่จีนกำลังจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันเอเชียนเกมส์ที่เมืองหางโจวในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ ขณะเดียวกันสื่อรัสเซียรายงานว่าประธานาธิบดีปูตินและผู้นำคิมไม่มีแผนลงนามในเอกสารทางการใดๆหลังการหารือจบลงเมื่อวันพุธแต่โฆษกรัฐบาลรัสเซียยืนยันว่าเป็นการเจรจาที่สำคัญและมีแก่นสารครับ
ค่ะ ขยับกันไปที่สถานการณ์รัสเซียยูเครนกันบ้างนะคะ เมื่อขีปนาวุธยูเครนโจมตีอู่ต่อเรือเชิงยุทธศาสตร์ในแคว้นไครเมียนะคะ เมื่อวันพุธทำให้มีผู้บาดเจ็บ ยี่สิบสี่ คน ทำลายเรือที่อยู่ระหว่างการซ่อมบำรุง สอง ลำนะคะ และเกิดเพลิงไหม้บริเวณบางส่วนของอู่ต่อเรือตามการเปิดเผยของทางการรัสเซีย โดยกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะคะ บอกว่ายูเครนมุ่งโจมตีอู่ต่อเรือด้วยขีปนาวุธร่อน สิบ ลูก และเรือไร้คนขับ สาม ลำในเซวัสโตโพลนะคะ พื้นที่ที่มีความสำคัญสำหรับกองเรือรัสเซียในทะเลดำ และว่าระบบป้องกันทางอากาศเข้าสกัดขีปนาวุธได้ เจ็ด ลูก และเรือทั้งหมดนะคะเมื่อวันจันทร์ยูเครนเผยว่าได้ยึดคืนแท่นขุดเจาะก๊าซและน้ำมันเชิงยุทธศาสตร์ในทะเลดำนะคะ ที่รัสเซียยึดครองไปเมื่อปี สองพันสิบห้า นะคะ กองทัพรัสเซียใช้แท่นขุดเจาะดังกล่าวสำหรับเป็นจุดขึ้นลงของเฮลิคอปเตอร์ค่ะ ซึ่งยูเครนก็บอกว่าการเข้าควบคุมพื้นที่นี้จะช่วยให้ยูเครนสามารถยึดคืนแคว้นไครเมียกลับมาได้ อีกด้านหนึ่งนะคะ ทางทำเนียบประธานาธิบดียูเครนก็ระบุว่ารัสเซียโจมตีทำลาย สิบ เมืองและหมู่บ้านในเขตปกครองดอนเนส ซาปอริเชีย และเคอร์ซอนเมื่อวันพุธ ฆ่าชีวิตประชาชนอย่างน้อย สาม คนและบาดเจ็บ สิบสี่ คน ทำให้ทางสหประชาชาติกล่าวย้ำในวันพุธนะคะว่าการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนยูเครนนั้นจะต้องยุติลงได้แล้วค่ะ
ครับมาต่อกันที่สถานการณ์ภัยพิบัติในลิเบียกันบ้างนะครับคุณนิติการ
ค่ะ
โดยองค์กรผู้อพยพระหว่างประเทศหรือ International Organization for Migration รายงานในวันพุธว่าจำนวนผู้ไร้ที่อยู่อาศัยจากเหตุน้ำท่วมใหญ่ในภาคตะวันออกของลิเบียเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า สามหมื่น คนแล้ว ส่วนใหญ่มาจากเมืองเดอร์นาซึ่งได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้มากที่สุดครับทางการลิเบียประเมินตัวเลขผู้เสียชีวิตแล้วมากกว่า หกพัน คนนะครับ ซึ่งอาจมากกว่านี้ถึงเท่าตัว โดยขณะนี้ยังคงไม่สามารถระบุข้อมูลที่ชัดเจน เนื่องจากความยากลำบากในการเข้าถึงพื้นที่ประสบภัยที่ไม่ได้ควบคุมโดยรัฐบาลกลางในกรุงตริโปลีครับ ฮิเซมอาบูชคีอูแอด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการบินพลเรือนของรัฐบาลที่ดูแลภาคตะวันออกของลิเบียกล่าวกับรอยเตอร์ว่าพบร่างผู้เสียชีวิตแล้วกว่า ห้าพันสามร้อย คนในเมืองเดอร์นาครับคุณนิติการ โดยเมืองนี้นะครับถูกน้ำท่วมใหญ่ฉับพลันหลังพายุแดเนียลพัดถล่มและมีเขื่อนแตกสองแห่งครับ
ค่ะ
สหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยวงเดือนแดงระหว่างประเทศระบุว่าสถานการณ์ในเมืองเดอร์นาเลวร้ายมากครับและจำเป็นต้องรับความช่วยเหลือระหว่างประเทศอย่างเร่งด่วนโดยมีปัญหาหนักคือน้ำดื่มไม่เพียงพอและไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ขณะที่โรงพยาบาลที่มีอยู่แห่งเดียวในเมืองก็ไม่สามารถรับรองผู้บาดเจ็บได้อีกต่อไป อาเมดเบรามแห่งองค์กร Middle East for the Norwegian Refugee Council กล่าวกับ วี โอ เอ ว่าหายนะครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อประชาชนหลายหมื่นคนทั่วลิเบียซึ่งเผชิญปัญหาท้าทายมาตลอดหลายปีถึงเวลาแล้วที่ทั่วโลกจะหันกลับมามองประเทศนี้และให้ความช่วยเหลืออีกครั้งครับ
ขยับไปที่อีกหนึ่งภัยพิบัติที่น่ากังวลนะคะ ก็คือที่โมร็อกโกที่เพิ่งเผชิญกับเหตุแผ่นดินไหว ล่าสุดนะคะ ตัวเลขผู้เสียชีวิตก็ปรับขึ้นเพิ่มขึ้นมากกว่า สองพันเก้าร้อย คนนะคะ ผู้บาดเจ็บก็มีมากกว่า ห้าพันห้าร้อย คน ซึ่งสูงกว่าที่ทางการคาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะโดยตอนนี้ค่ะผู้ประสบภัยจำนวนมากก็ออกมาตำหนิการทำงานของรัฐบาลในการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ รวมถึงปัญหาขาดแคลนความช่วยเหลือที่จำเป็นและทั่วถึงค่ะ แต่ว่าทางโฆษกรัฐบาลมุสตาฟาบาอิตัสได้กล่าวโต้ข้อกล่าวหาเหล่านี้นะคะ และบอกว่านับตั้งแต่วินาทีแรกที่เกิดแผ่นดินไหวทหารและพลเรือนรวมถึงเจ้าหน้าที่การแพทย์ระดมกำลังช่วยกันเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยและนำร่างผู้เสียชีวิตออกมานะคะ เวลานี้มีรายงานว่าคณะเจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายประเทศทั้งกาตาร์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อังกฤษและสเปนต่างเดินทางเข้าไปยังพื้นที่ประสบภัยเพื่อช่วยสร้างที่พักชั่วคราวนะคะ และแจกจ่ายความช่วยเหลือต่างๆให้กับชาวบ้านในพื้นที่ประสบภัยแล้วค่ะ คุณนพรัตน์
ครับขยับมาที่ใกล้ๆบ้านเราบ้างนะครับที่เวียดนามครับเกิดเหตุไฟไหม้อพาร์ตเมนต์ในเขตที่ชื่อทันซวงฆ่าชีวิตผู้คนไปอย่างน้อย ห้าสิบหก คนและบาดเจ็บอีก สามสิบเจ็ด คนตามการเปิดเผยของทางการในวันพุธนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นก่อนเที่ยงคืนและทีม
hai mươi tư giờ tại hiện trường,
ดับเพลิงสามารถควบคุม สถานการณ์ได้ภายใน
công tác chữa cháy và cứu hộ cứu nạn đang diễn ra khẩn trương.
เวลา สองนาฬิกา ของวันพุธตามเวลาท้องถิ่นครับ
Đến năm giờ sáng nay ngày tám tháng chín,
สื่อรัฐบาลเวียดนาม รายงานด้วยว่าถนน ที่แคบเป็น
thống kê sơ bộ đã thực hiện cứu hộ thành công trên bảy mươi người dân, đưa đi cấp cứu năm mươi tư người,
อุปสรรคต่อการเข้า ควบคุมเพลิงที่อาคารดัง กล่าวอย่างมาก อพาร์ตเมนต์ที่เกิดขึ้นนะครับที่เกิดเหตุนะครับมีผู้คน
trong đó có người đã tử vong.
อาศัยอยู่ราวหนึ่ง
Đây là vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng.
ร้อยห้าสิบ คน
Ngay trong sáng sớm nay,
และมีรายงานด้วยว่าในช่วงเวลารุ่งสางหลังไฟไหม้กลุ่มควันยังปกคลุมอาคารอยู่หลายชั่วโมงและมีคนในอาคารพยายามกระโดดหนีลงจากหน้าต่าง โดยโรงพยาบาลในพื้นที่ใกล้เคียงยังคงรักษาผู้บาดเจ็บและนับจำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุครั้งนี้อยู่ครับ นายกรัฐมนตรีเวียดนามฝ่ามิงจิงเดินทางเยือนพื้นที่เกิดเหตุในวันพุธครับและให้คำมั่นในการเพิ่มมาตรการความปลอดภัยสำหรับอาคารที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อยในเขตเมือง ด้านตำรวจก็ควบคุมตัวเจ้าของอพาร์ตเมนต์ในข้อหาละเมิดกฎหมายด้านการป้องกันอัคคีภัยไว้แล้วครับ
ค่ะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะช่วงหน้ายังมีข่าวสารที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ มาที่ประเด็นการเมืองไทยกันบ้างคุณนพรัตน์สื่อต่างชาติก็เกาะติดใกล้ชิดนะคะล่าสุดรอยเตอร์ค่ะรายงานว่ารัฐบาลใหม่ของไทยนะคะอนุมัติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังประชุมนัดแรกค่ะซึ่งรวมถึงการลดภาษีน้ำมันดีเซลการพักหนี้เกษตรกรรวมถึงให้วีซ่าฟรีกับนักท่องเที่ยวจากจีนด้วยนะคะโดยนายเศรษฐาทวีสินค่ะนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าคณะรัฐมนตรีได้มีมติหลายอย่างหลังการประชุมนัดแรกในประเด็นที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจนั้นก็มีการลดภาษีน้ำมันดีเซลลงสองบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตรนะคะซึ่งจะทำให้ราคาน้ำมันดีเซลลดลงต่ำกว่าสามสิบบาทต่อลิตรมีผลตั้งแต่ยี่สิบกันยายนจนถึงสิ้นปีนี้นะคะและจะทำให้ค่าไฟฟ้าของแต่ละครัวเรือนปรับลดลงด้วยนอกจากนี้ทางครม.ยังมีมติให้นโยบายนักท่องเที่ยวจากจีนและคาซัคสถานค่ะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยเพื่อมาท่องเที่ยวโดยไม่ต้องขอวีซ่านะคะมีผลตั้งแต่ยี่สิบห้ากันยายนปีนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะคะนายเศรษฐาระบุว่ามาตรการวีซ่าดังกล่าวเป็นมาตรการชั่วคราวค่ะและจะมีการประเมินผลกระทบนอกจากนั้นยังมีการหารือกับภาคส่วนต่างๆรวมถึงฝ่ายความมั่นคงเพื่อให้มีความมั่นใจว่าทุกฝ่ายนั้นมีความพร้อมนะคะรอยเตอร์รายงานด้วยว่าเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนการระบาดของโควิด สิบเก้า นักท่องเที่ยวจากจีนที่เดินทางมาไทยมีสัดส่วนอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวทั้งหมดนะคะซึ่งนายกคนใหม่ของไทยยังระบุด้วยว่านักท่องเที่ยวชาวคาซัคสถานนั้นมีความสนใจที่จะเดินทางเยือนไทยมากยิ่งขึ้นนะคะด้านโฆษกรัฐบาลระบุว่ารัฐบาลไทยนั้นตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเดินทางมายังประเทศไทย ยี่สิบแปด ล้านคนในปีนี้ค่ะโดยประเมินการจับจ่ายใช้สอยอยู่ที่หนึ่งล้านล้านกับอีก สี่แสนล้านบาทนะคะและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นก็ตั้งเป้าจำนวนนักท่องเที่ยวเอาไว้ที่ สี่สิบ ล้านคนด้วยกันข้อมูลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะระบุว่าไทยมีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเข้ามา สามสิบเก้าล้านเก้าแสนคนนะคะเป็นนักท่องเที่ยวจีน สิบเอ็ด ล้านคนโดยในปีนี้รัฐบาลตั้งเป้าให้มีนักท่องเที่ยวจากจีนเข้าประเทศ ห้า ล้านคนนะคะโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่ารัฐบาลจะยังคงอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มไว้ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อไปอีกหนึ่งปีนะคะด้านสมาคมหอการค้าไทยกล่าวในวันพุธด้วยนะคะว่ามาตรการของรัฐบาลจะช่วยทำให้เศรษฐกิจของไทยนั้นเติบโตขึ้นได้ สามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะแต่ว่าอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยเมื่อปีที่แล้วก็อยู่ที่ระดับ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณนพรัตน์
ครับ
ไปกันที่ประเด็นที่ต้องติดตามกันทุกสัปดาห์นะคะ กับการตรวจสอบข่าวจาก Polygraph นะคะ ทีมงานของ วี โอ เอ เป็นประเด็นที่ว่าสหรัฐยังดำเนินมาตรการควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีชั้นสูงกับทางจีน ด้วยเหตุผลก็คือไม่ต้องการเปิดโอกาสให้รัฐบาลกรุงปักกิ่งนำไปพัฒนาเพื่อใช้ในด้านการทหารเรื่องบริษัทโทรคมนาคมหัวเว่ยที่เปิดตัวโทรศัพท์ ห้าจี รุ่นแรกของตนออกมา และรัฐบาลก็เลยถือโอกาสบอกว่า นวัตกรรมใหม่นี้เนี่ยเป็นการพิสูจน์ว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยล้มเหลวในการปิดกั้นอุตสาหกรรมไฮเทคจีนไปซะแล้ว เรื่องนี้ฝ่าย Polygraph ก็เลยไปตรวจสอบประเด็นมาคุณนพรัตน์มีรายละเอียดมาเล่าให้ฟัง
อืม ครับต้องย้อนไปว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนนะครับ คือเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา จีน่า ไรมอนโด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐ เดินทางเยือนจีนครับ ในวันเดียวกับที่หัวเว่ย บริษัทโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ของจีน เปิดตัวโทรศัพท์สมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุด ซึ่งก็คือรุ่น Mate หกสิบ และก็ Mate หกสิบ Pro นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับชิปประมวลผล Kirin เก้าพัน เอส ขนาด เจ็ด นาโนมิเตอร์ ล้ำสมัยที่บอกว่าผลิตในจีน และทำให้อุปกรณ์ชิ้นนี้สามารถใช้งานเทคโนโลยี ห้าจี ได้แล้วครับ คุณนิติการ
ค่ะ
ชิปประมวลผลที่ว่านี่นะครับ เป็นนวัตกรรมชิ้นแรกที่ใช้เทคโนโลยีขนาด เจ็ด นาโนมิเตอร์ ของบริษัท Semiconductor Manufacturing International Corporation หรือว่า เอส เอ็ม ไอ ซี ซึ่งรัฐบาลกรุงปักกิ่งถือหุ้นบางส่วนไว้อยู่ แล้วก็มีที่ทำการใหญ่อยู่ที่นครเซี่ยงไฮ้ครับ ข้อมูลจาก Tech Insight ซึ่งเป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีล้ำสมัย แล้วก็ Semiconductor ตั้งอยู่ในกรุงออตตาวาแคนาดานะครับ ระบุว่าพัฒนาการล่าสุดนี้ชี้ว่ารัฐบาลจีนเนี่ยสามารถรุดหน้าในการพยายามสร้างระบบนิเวศสำหรับการผลิตชิปภายในประเทศได้บ้างแล้วนะครับ สหรัฐก็เปิดเผยว่ามีการตรวจสอบอยู่ว่าโทรศัพท์สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ของจีนเนี่ยละเมิดมาตรการควบคุมการส่งออกของสหรัฐที่ดำเนินการต่อหัวเว่ยและ เอส เอ็ม ไอ ซี เนื่องจากประเด็นที่คุณนิติการว่าความกังวลด้านความมั่นคงของชาติไปอย่างไรแค่ไหนครับ
อืม อ้าว แล้วประเด็นนี้มันเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีไรมอนโดของสหรัฐได้ยังไง
เพราะว่าการเปิดตัวโทรศัพท์ที่ว่านี่นะครับกลายเป็นกระแสฮิตทางโลกออนไลน์ของจีน เพราะว่ามีผู้บรรดาใช้อินเทอร์เน็ตของจีนหลายคนทำภาพโฆษณาปลอมๆขึ้นมาครับโดยเป็นการนำภาพของรัฐมนตรีไลมอนโดมาแต่งใหม่ให้เป็นลักษณะเป็นทูตแบรนด์หัวเว่ยนะครับ
อืม อ๋อเป็น brand ambassador ไป
อืมแล้วก็แชร์ไปโดยภาพนี้นะนอกจากเป็นภาพของรัฐมนตรีไดมอนโดนี่นะครับมือถือมือเอ่อโทรศัพท์รุ่น Mate หกสิบ Pro อยู่ และมีข้อความประกอบที่แปลมาได้ครับว่าดิฉันไรมอนโดและครั้งนี้ดิฉันขอรับรองหัวเว่ยค่ะประมาณนี้นะฮะซึ่งรัฐบาลจีนเช่น
ค่ะ
Global Times เอ่อสื่อรัฐบาลจีนนะครับและสายโทรทัศน์ ซี ซี ที วี แล้วก็สื่อที่ใกล้ชิดกับรัฐบาลจีนอย่างเช่นไฉซินแล้วก็ ซี เอส ซี เอ็ม พี ฮะออกมาแสดงความยินดีข่าวนี้ต่อหัวเว่ยมากบอกว่าเป็นการฝ่าด่านมาตรการลงโทษสหรัฐได้แล้วถือเป็นชัยชนะในการทำสงครามเชื่อมต่อด้วย ห้าจี แต่ว่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆของจีนซึ่งเอ่อเราก็รู้นะฮะอินฟลูเอนเซอร์คือผู้มีอิทธิพลทางสื่อสังคมออนไลน์
ค่ะ
ที่เฉพาะผู้ที่สนับสนุนจีนเนี่ยเอาข้อความต่างๆที่คล้ายที่ที่ผมอ่านไปเนี่ยและรูปเนี่ยมาแชร์กันมากมายพร้อมวิดีโอซึ่งเป็นวิดีโอที่บอกว่าเป็น vlogger นะฮะวิดีโอบล็อกเกอร์นะฮะซึ่งไม่ระบุตัวตนเป็นใครเอาโทรศัพท์รุ่นนี้นะฮะมาถอดเป็นชิ้นๆแล้วก็ทำท่าเหมือนตรวจสอบแล้วก็มีข้อความที่บอกว่าในจีนบล็อกเกอร์รายนี้นำโทรศัพท์สมาร์ทโฟนหัวเว่ย
อืม
Mate หกสิบ Pro มาถอดเป็นชิ้นๆและพบว่าชิ้นส่วนประกอบทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกพัฒนาหรือไม่ก็ผลิตในจีนตั้งแต่ชิปคิริน
อืม
เก้าพัน เอส ไปจนถึงตัวกล้องนี่แสดงให้เห็นว่าการปิดกั้นเทคโนโลยีของสหรัฐต่อหัวเว่ยนั้นล้มเหลวไปแล้วทางโพลีกราฟขอบอกว่าคำกล่าวอ้างนี้มีความจริงแค่บางส่วนครับเพราะว่าถึงแม้ว่าโทรศัพท์สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของหัวเว่ยจะใช้เทคโนโลยี ห้าจี ได้จริงก็ต้องบอกว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่ข้ามเส้นที่ทางสหรัฐเนี่ยตั้งเกณฑ์ไว้
อืม
ว่าจะต้องปิดกั้นนะฮะแล้วก็การที่มีโทรศัพท์รุ่นนี้จำหน่ายในตลาดเนี่ย อาจจะหมายความว่าจีนสามารถผลิตสินค้าไฮเทคสำหรับการสื่อสาร ในยุคใหม่ได้เองในปริมาณมากๆแล้วก็เป็นไปได้นะฮะ
อืม แล้วโดยสรุปแล้วมาตรการควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีของสหรัฐที่มีต่อจีนตกลงแล้วล้มเหลวจริงๆหรือเปล่า
คือจริงๆมันเร็วเกินกว่าที่จะสรุปอย่างนั้นนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมาตรการลงโทษเนี่ยมุ่งพุ่งเป้าไปที่ที่หัวเว่ยกับ ไอ เอส เอ็ม ไอ ซี Bloomberg เนี่ยให้ ตีความข่าวนี้ออกมาบอกว่าชิปหัวเว่ยแสดงให้เห็นว่าการสกัดกั้นของสหรัฐมีช่องทางให้แทรกซึมแต่ไม่ได้ไร้ประโยชน์เลยเสียทีเดียวและบอกว่าในความเป็นจริงนั้นการเปิดตัวโทรศัพท์ Mate หกสิบ Pro เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแสดงให้เห็นว่าความสำเร็จของมาตรการลงโทษนั้นอยู่ในภาวะสีเทาๆก็คือไม่ชัดเจนมากและเป็นแสดงให้เห็นว่าผลกระทบผลกระทบจากมาตรการนี้เนี่ยอาจจะปรากฏขึ้นในเร็วๆนี้ได้นะครับแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าแม้จะมีกระแสตื่นเต้นเกี่ยวกับโทรศัพท์รุ่นนี้อย่างมากแต่มีผู้ลองพยายามสั่งซื้อทางออนไลน์กับบริษัทหัวเว่ยปรากฏว่าข้อความที่ขึ้นมาคือสินค้าหมดตลอดเวลาครับคุณนิติการ
อืม
ประเด็นนี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วจีนมีความสามารถในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ล้ำสมัยเป็นจำนวนมากๆได้จริงหรือไม่มีผู้เชี่ยวชาญด้านหนึ่งท่านหนึ่งนะครับดักลาส ฟูลเลอร์เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์จาก Copenhagen Business School บอกกับ วี โอ เอ ว่าการที่จะผลิตชิปให้ใช้งานได้จริงและผลิตมาเป็นล้านๆชิ้นในต้นทุนที่ไม่ทำให้บริษัทล่มจมเนี่ยเป็นบอกว่าเป็นสองเรื่องที่แตกต่างกันอย่างมากแล้วก็ยังไม่มีหลักฐานแสดงให้เห็นว่า เอส เอ็ม ไอ ซี สามารถผลิตชิป เจ็ด นาโนมิเตอร์ในปริมาณที่สูงมากจนได้ผลตอบแทนที่ดีและทำกำไรได้ออกมานะครับแล้วก็มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆแล้วกระแสการโปรโมทโทรศัพท์รุ่นนี้มันเหมือนเป็นฝีมือการโพสต์ของทางรัฐบาลจีนเพราะว่าใช้ภาษาแบบเดียวกันออกมาพร้อมๆกันสะท้อนให้เห็นถึงอุดมการณ์ของจีนที่ของรัฐบาลจีนนะฮะในข้อความต่างๆอย่างตลอดเวลานะครับ
อืม อ๋อมาถึงคำถามสุดท้ายสั้นๆนอกจากการเริ่มการตรวจสอบแล้วเนี่ยสหรัฐดำเนินมาตรการอะไรอื่นบ้างในเรื่องนี้ไหม
ครับ ก็ทางเจค ซัลลิเวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของสหรัฐบอกครับตอนนี้สหรัฐต้องการมีข้อมูลมากกว่านี้ก่อนในเรื่องขององค์ประกอบลักษณะของชิปเจ็ดนาโนมิเตอร์ที่ว่านี้ก่อนจะตัดสินว่ามาตรการของตนเนี่ยล้มเหลวจริงหรือไม่หรือว่าจีนละเมิดมาตรการตนกันแน่แต่ว่าช่วงนี้สภาคองเกรสสมาชิกก็ออกมาเรียกร้องให้กระทรวงพาณิชย์ยุติการส่งออกชิปทุกอย่างแล้วแต่ว่าทางไรมอนโดบอกว่า
ค่ะ
ทางสหรัฐยังต้องส่งต่อออกไปส่งออกไปแต่จะไม่ส่งชิปล้ำสมัยออกไปเท่านั้นเองครับ
เป็นประเด็นที่น่าติดตามนะคะเรื่องการขับเคี่ยวด้านเทคโนโลยีระหว่างสหรัฐกับจีนเพราะว่าอีกหนึ่งผู้เล่นที่ได้รับผลกระทบคือ Apple แต่วันนี้เรามีข่าวเกี่ยวเนื่องกับ
อืม
Apple ก็คือหน่วยงานกำกับดูแลของทางการฝรั่งเศสนะคะมีคำสั่งให้ Apple นั้นยุติการจำหน่าย ไอโฟน สิบสอง ในตลาดสมาร์ทโฟนฝรั่งเศสค่ะโดยให้เหตุผลว่าอุปกรณ์ดังกล่าวนั้นปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสูงเกินไปนะคะ เอ พี รายงานว่าหน่วยงาน เอ เอ็น เอฟ อาร์ ที่กำกับดูแลด้านคลื่นวิทยุไฟฟ้าและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกแถลงการในวันอังคารนะคะเรียกร้อง Apple ให้บังคับใช้มาตรการที่มีอยู่ทั้งหมดเพื่อแก้ปัญหานี้กับโทรศัพท์ที่มีผู้ใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะและจะติดตามผลอย่างใกล้ชิดแต่ว่าถ้าแก้ปัญหานี้ไม่ได้ Apple ก็ต้องเรียกคืนโทรศัพท์ทั้งหมดที่วางจำหน่ายในฝรั่งเศสนะคะคุณนพรัตน์
ครับ
การค้นพบของหน่วยงานดังกล่าวไปตรวจสอบโทรศัพท์หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเครื่องรวมถึง ไอโฟน สิบสอง เรื่องของการปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สามารถเข้าสู่ร่างกายได้ปรากฏว่าพบในระดับที่สูงเกินมาตรฐานของสหภาพยุโรปนะคะ
อืม ครับ
หากเอาไว้ในมือคือถือเอาไว้หรือว่าใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเก็บโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตหรือเสื้อที่คลุมด้านนอกหรือว่าใส่ไว้ในกระเป๋าเนี่ยระดับการปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะอยู่ในระดับมาตรฐานนะคะที่ผ่านมา
อืม
Apple เปิดตัว ไอโฟน สิบสอง ไปปลายปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ผ่านมาตรฐานจากหน่วยงานระหว่างประเทศไปทั่วโลกซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ Apple ก็ยื่นอุทธรณ์ต่อหน่วยงานนี้แล้วก็ยืนยันว่า ไอโฟน สิบสอง ปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อกำหนดของทางการฝรั่งเศสแล้วนะคะแต่ก็มีการเคลื่อนไหวจากกลุ่มคุ้มครองผู้บริโภคของสเปนออกมาเรียกร้องให้ทางการระงับการจำหน่าย ไอโฟน สิบสอง แล้วขณะที่หน่วยงานของเนเธอร์แลนด์และก็เยอรมนีกำลังจับตาใกล้ชิดเกี่ยวกับรายงานที่เกิดขึ้นออกมาจากทางฝรั่งเศสนะคะเอาละค่ะไปเช็คตลาดหุ้นสหรัฐกันบ้างนะคะปิดตัวสับสนนะคะดาวโจนส์ลบเจ็ดสิบจุดที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบหก จุด เอส แอนด์ พี บวกหกจุดที่ สี่พันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด จุด NASDAQ บวกสี่สิบจุดที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสิบสี่ จุดนะคะราคาทองคำลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์กับอีกสามสิบเซนต์ต่อออนซ์ด้านค่าเงินบาทนะคะหนึ่งดอลลาร์แลกได้สามสิบห้าบาทกับอีกเจ็ดสิบสี่สตางค์ค่ะ
ครับ
คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันค่ะ
Voice of America. V O A.
ไปที่เรื่องราวโรคระบาดที่เกิดขึ้นในอินเดียกันหน่อยนะคะ
ครับ ครับก็คือที่รัฐเกรละนะครับทางใต้ของอินเดียประกาศปิดโรงเรียนสำนักงานและสถานีขนส่งต่างๆในวันพุธครับเพื่อควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัสนิปาซึ่งพบได้ยากและเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตหลังจากมีผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสนี้แล้วสองคนตามรายงานของรอยเตอร์นะครับ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขรัฐเกรละ รายงานว่าขณะนี้มีผู้ติดเชื้อที่ตรวจพบแล้วสามคนที่กำลังรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นผู้ใหญ่สองคนครับแล้วก็เด็กหนึ่งคนและได้เรียกผู้ที่มีโอกาสติดเชื้ออีกมากกว่าเจ็ดร้อยคนเข้ารับการตรวจหาเชื้อแล้วในจำนวนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขหนึ่งร้อยห้าสิบสามคนเลยครับคุณนิติการ
ค่ะ
ไวรัสนีปานะครับสามารถติดต่อกันผ่านการสัมผัสของเหลวจากร่างกายของผู้ติดเชื้อรวมทั้งจากค้างคาวและสุกรด้วยครับแถลงการของสำนักงานสาธารณสุขเกรละระบุว่าอาจมีการเรียกประชาชนมาตรวจหาเชื้อเพิ่มและได้จัดให้มีสถานที่แยกตัวผู้ติดเชื้อไว้แล้วพร้อมขอให้หลีกเลี่ยงการชุมนุมในเมืองโกลิโกตซึ่งเป็นสถานที่ตรวจพบเชื้อเป็นเวลาสิบวันนะครับไวรัสนี้ถูกพบครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ระหว่างเกิดอาการป่วยแปลกประหลาดในกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรและผู้ใกล้ชิดกับสัตว์เหล่านี้ในมาเลเซียและสิงคโปร์ก่อนจะ
ഈ ഘട്ടത്തിൽ ഇന്നലെ മുതൽ തന്നെ
พบผู้ติดเชื้อในแถบเอเชียใต้ในกลุ่มผู้ที่ดื่มน้ำอินทผลัมปน
കോണ്ടാക്ട്സിനെ ഐഡന്റിഫൈ ചെയ്ത് അവരെ ഐസൊലേറ്റ് ചെയ്യുന്നതിന് വേണ്ടി.
เปื้อนจากของเสียจากค้างคาวครับ
เป็นประเด็นที่น่ากังวลสำหรับภาวะของโรคระบาดที่เกิดขึ้นในอินเดียนะคะ ไปติดตามเรื่องราวที่ออสเตรเลียกันบ้างคุณนพรัตน์เขามีการสร้างโรงแรมม้าน้ำนะคะ
ครับ
ด้วยสิ่งที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นหนึ่งในหนทางในการอนุรักษ์สัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ชนิดนี้นะคะ ซึ่งคุณธัญพรสุนทรวงศ์มีรายละเอียดจากรอยเตอร์มาถ่ายทอดเสนอค่ะ
ตะแกรงจากโลหะที่ย่อยสลายได้กลายเป็นบ้านหลังใหม่สำหรับม้าน้ำ ภายใต้โครงการ The Sydney Seahorse Project ซึ่งสร้างที่อยู่อาศัยที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับม้าน้ำขาว สัตว์ทะเลที่ใกล้สูญพันธุ์ของออสเตรเลียค่ะ สิ่งก่อสร้างใต้น้ำดังกล่าวเป็นกลยุทธ์ใหม่ของโครงการนี้ ในการฟื้นฟูประชากรม้าน้ำขาว ซึ่งเป็นสัตว์ทะเลที่มีลักษณะเฉพาะตัวนะคะ มิเชล เบรนแนน ผู้จัดการโครงการ Sydney Seahorse ซึ่งเป็นความร่วมมือที่มุ่งเน้นในเรื่องการอนุรักษ์ม้าน้ำกล่าวว่า เราได้เห็นถึงการสูญเสียประชากรม้าน้ำจำนวนมาก ซึ่งหมายความว่าเราจำเป็นต้องหาทางแก้ไขตั้งแต่ในตอนนี้ เพื่อให้สัตว์ทะเลเหล่านี้คงอยู่ต่อไปได้ในอนาคต
So the reason that this uh, seahorse species is endangered is through habitat loss.
เบรนเนนกล่าวว่า
So the loss of
สาเหตุที่ม้าน้ำ ชนิดนี้ใกล้สูญ
seagrasses and soft corals.
พันธุ์ก็เนื่องมา
So seahorse hotels, we place out into the wild, and that over time
จากการสูญ เสียแหล่งที่อยู่อาศัย เช่นหญ้าทะเลและปะการัง อ่อน
accumulate lots of natural growth.
ดังนั้นเมื่อเวลาล่วงเลยไปโรงแรมม้าน้ำที่สร้างไว้ใต้น้ำจะสะสมฟองน้ำและสาหร่ายธรรมชาติได้เป็นจำนวนมาก
Sponges.
และจะกลายเป็นที่อยู่อาศัยที่อุดมสมบูรณ์ให้แก่ม้าน้ำทั้งหลาย ทดแทนแหล่งที่อยู่อาศัยที่เคยสูญหายหรือเสื่อมโทรมไปในอดีตค่ะ ม้าน้ำขาวเป็นสัตว์ประจำถิ่นในน่านน้ำรอบชายฝั่งตะวันออกของออสเตรเลีย แต่การตรวจสอบโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรเลียพบว่าจำนวนประชากรม้าน้ำขาวในอ่าวซิดนีย์ลดลงเกือบครึ่งหนึ่งระหว่างปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบห้า นอกจากนี้ประชากรม้าน้ำขาวตามชายฝั่งทางเหนือของรัฐนิวเซาท์เวลส์ยังลดลงประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยค่ะ ม้าน้ำขาวหรือม้าน้ำซิดนีย์เป็นม้าน้ำสายพันธุ์ที่สองของโลกที่ถูกจัดให้อยู่ในประเภทสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ โดยอีกสายพันธุ์หนึ่งพบในแอฟริกาใต้ นอกจากนี้ยังเป็นสัตว์ชนิดแรกที่ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มใกล้สูญพันธุ์ในออสเตรเลีย และสาเหตุหลักก็มาจากผลกระทบที่เกิดจากมนุษย์ ซึ่งรวมถึงการกระทำของมนุษย์ที่มีผลกระทบต่อถิ่นที่อยู่ของพวกมันด้วย ทั้งนี้โรงแรมม้าน้ำได้รับการออกแบบให้มีลักษณะเหมือนกับดักปูที่ถูกทิ้งแล้ว ซึ่งโดยปกติจะเป็นที่อยู่อาศัยของม้าน้ำ โดยทางโครงการจะนำโรงแรมม้าน้ำนี้ลงไปปล่อยไว้ใต้น้ำเป็นเวลาหนึ่งเดือน เพื่อให้เกิดการเกาะตัวของตะไคร่น้ำและสิ่งมีชีวิตเล็กๆชนิดอื่นๆ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโลหะที่ใช้สร้างโรงแรมม้าน้ำจะสลายตัวและหายไป เหลือทิ้งไว้แต่แนวปะการังกึ่งธรรมชาติ ซึ่งไม่เพียงแต่จะเป็นประโยชน์ต่อม้าน้ำเท่านั้น แต่ยังเป็นประโยชน์ต่อระบบนิเวศของท่าเรืออีกด้วยค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลแห่งซิดนีย์หรือซิมส์ มีม้าน้ำหลายร้อยตัวที่ได้รับการเพาะพันธุ์ไว้ พวกมันมีอายุประมาณ ห้า เดือนแล้ว และกำลังจะถูกนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ ก่อนหน้านี้มีการปล่อยม้าน้ำ เก้าสิบ ตัวที่อ่าวชาวเดอร์ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ และเมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งปี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของม้าน้ำเหล่านี้ยังคงถูกพบเห็นในโรงแรมม้าน้ำ ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณแรกที่ดี ขณะเดียวกันพบว่ามีม้าน้ำ เก้า ตัวที่ตั้งท้องอยู่ตามธรรมชาติ ซึ่งถือเป็นความสำเร็จในเรื่องการสืบพันธุ์ของม้าน้ำหลังจากที่ถูกปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ อย่างไรก็ตามทีมงานจะยังคงติดตามจำนวนประชากรม้าน้ำต่อไป โดยการติดป้ายระบุไว้กับม้าน้ำตลอดระยะเวลา สิบสอง เดือนข้างหน้าค่ะ ธัญพรสุนทรวงศ์ วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณธัญพรคะไปส่งท้ายกันวันนี้นะคะ เม็กซิโกเผยหลักฐานเป็นซากฟอสซิล
ครับ
ของสิ่งที่เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์นะคุณนพรัตน์ระหว่างการให้ข้อมูลที่สะท้อนว่ามนุษย์เราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาลนี้นะคะ
อืม
รอยเตอร์รายงานการรับฟังข้อมูลสาธารณะของสภาเม็กซิโกค่ะ ว่าด้วยปรากฏการณ์ผิดปกติที่ระบุไม่ได้หรือ ยู เอ พี นักการเมืองในสภาเม็กซิโกก็รับฟังสิ่งที่ผู้สื่อข่าวเม็กซิกันและผู้ที่หลงไหลเกี่ยวกับเรื่องราวของ ยู เอฟ โอ ไฮเมมาอุซัน ที่บอกว่ามีซากของมนุษย์ต่างดาว เนื่องจากไม่มีความเชื่อมโยงกับสิ่งมีชีวิตใดบนโลกนี้เลย คือสิ่งที่เขานำมาเผยแพร่ให้ทางสภาเม็กซิโกได้เห็นเนี่ยเป็นร่างขนาดเล็กสองร่าง จัดแสดงอยู่ในกล่อง มีนิ้วสามนิ้วที่มือในแต่ละข้าง แล้วก็มีศีรษะในลักษณะที่ยื่นยาวออกมา
อืม ครับ
ซึ่งทางมาอุซันเนี่ยบอกว่าเป็นสิ่งที่ถูกค้นพบในเปรูใกล้กับลายเส้นโบราณนาสกาเมื่อปีสองพันสิบเจ็ด
อืม
และคาดว่ามีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปีด้วยกันนะคุณนพรัตน์
ครับ
อย่างไรก็ตามการค้นพบในลักษณะที่ดูคล้ายกันนี้หลายต่อหลายครั้งในอดีตนะคะ กลับกลายเป็นเพียงซากมัมมี่ของเด็กเท่านั้น
อืม
ซึ่งล่าสุดนะคะ ในเรื่องนี้ทางองค์การนาซาก็บอกว่าเตรียมหาหารือเรื่องการค้นพบที่ได้ในการศึกษาที่เกิดขึ้นนี้ในวันพฤหัสบดีตามเวลาสหรัฐด้วยนะคะ ยังคงเป็นประเด็นที่น่าติดตามกันอยู่นะคะ
ครับ อืม ครับ
และที่จบไปค่ะคือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้นะคะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ
ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
ผู้รายงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สัญญาณมาหรือยังเอ่ย
สวัสดีค่ะคุณธีรารัตน์
อ๋อ ยังครับ
สวัสดีค่ะ คุณนิธิการคุณนพรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณจิรัน
สวัสดีค่ะคุณธีรารัตน์
มีเรื่องราวน่าตื่นเต้นหลายเรื่องเลย
อืม
แล้วก็น่าติดตามโรงแรมม้าน้ำนี่เช็คอินเช็คเอาท์กี่โมงนะคะ
<laughs> น่าจะไม่มีเวลานะคะ จนกว่าโรงแรมจะผุพังไปตามธรรมชาติค่ะ
ไม่มีเวลาใช่ไหม
ไม่มีเวลาเช็คอินเช็คเอาท์นะคะ
ค่ะ แล้ว iPhone สิบสอง เขามีปัญหาเฉพาะรุ่น สิบสอง เท่านั้นใช่ไหมคะในฝรั่งเศส
ใน ในการตรวจสอบของหน่วยงานฝรั่งเศสเนี่ยคือคือเขาเขามีการสุ่มและหนึ่งในนั้นคือ
ครับ
ไอโฟน สิบสอง ที่มีระดับการปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สูงเกินมาตรฐานนะคะ แต่เขาก็บอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเอาใส่ไว้ในเสื้อเสื้อแจ็คเก็ตข้างนอก
อืม
ซึ่งอย่างต่างประเทศเมืองหนาวเขาก็จะใส่เสื้อนอกอีกชั้น
ค่ะ
อืม
หนึ่งอยู่แล้ว หรือว่าใส่ไว้ในกระเป๋า
อืม
ที่ถืออะไรเงี้ยจะดีสักกว่าการที่จะใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็นั่นน่ะสิเราก็คิดว่าจริงๆแล้ว
อ่าแล้วตอนคุย
อืม
เราก็ไม่ได้ถือโทรศัพท์ไว้ข้างนอกเอาไว้ข้างนอกตลอดเวลามันก็เป็นเรื่องที่น่ากังวล
อืม ต้องใช้หูฟังเนอะ
เออก็ต้องดูกันอีกว่ายังไง
แต่เป็นการพบของทางฝรั่งเศสที่เดียวฮะ ยังไม่มีการยืนยันแม้กระทั่ง
ใช่
Apple เองก็ยังไม่ได้ออกมาเรียกคืนหรืออะไร แค่ว่าผู้ที่มี
ใช่
Apple สิบสองอาจจะอาการกังวลนิดนึงไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะ ติดตามความคืบหน้าต่อไปนะคะ หวังว่าคงจะได้เห็น
อืม
ความชัดเจนเรื่องนี้ ขอบคุณ วี โอ เอ วันนี้นำโดยคุณนพรัตน์คุณนิธิการและทีมงาน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัส